แนวทางเวลาพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะงวดที่นะคะผ่านมานะคะของพ่อเฮงหลักหน่วย3นะคะเข้า83เนาะ ของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักหน่วย หลักหน่วยหลักสิบนะคะส่วนมากจะเป็นหลักหน่วยนะคะของพ่อเฮงนะคะหน่วยเป็นหลักนะคะ หาหลักสิบหลักหน่วยนะคะต้องเอาหลักสูตรหลักสูตรตำอิฐนะคะของพ่อเฮงเนาะ วันที่ผ่านมามีหน่วย2หน่วย6หน่วย3และหน่วย9นะคะเข้าหลักหน่วย3นะคะเด่น8เด่น9เด่น2 83นะคะของแม่ไก่เพิ่นให้ ของแม่ไก่ไม่เข้านะคะของแม่ไก่ สูงจังเลย9มาอีกแล้วนะคะ76 72นะคะหลักหน่วย6หลักหน่วย1มี7มี8นะคะมี9งวดที่ผ่านมาของพ่อเฮงชุดเต็ม เป็นหลักหน่วย3นะคะหลักหน่วย3งวดนี้เด่น8นะคะ8 8มี8 8 6 8 1 8 7และ82 7 8 8 7ท่านผู้ชมพิจารณาหน่วย 1หน่วยเอาตามสูตรมา หลักหน่วย7นะคะหลักหน่วย2นะคะก็พิจารณานะคะ8 9มาอีกแล้วเดือน7เดือน8เดือน9 นะคะแนว หลัก ส่วนแอดมักหลักเก้า 9 10นะ หลัก10 9หลักหน่วย7นะคะเด่นสุดๆนะคะ96 86 76 91 81 71นะคะตามสูตรของพ่อเฮง นะคะเด่น7 8 9นะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบของพ่อเฮงนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะส่วนแนวทางของ แม่ไก่นะคะเด่นวิ่งรูด2เด่น2มันฟัน2ในงวดนี้นะคะ ฟัน2นะคะเด่น2 2 1 2 6 2 2 2 4 2 5และ0 2นะคะติด2 3ตัวนะคะ1 2 2 9 2 5 2 1 2เบิ้ลนะคะเบิ้ลเพิ่นให้22นะคะเด่น22แนวทางของแม่ไก่นะคะฟัน2ส่วนหลักหน่วยของพ่อเฮงมีบ่หลักหน่วยของพ่อเฮงก็มี2นะคะ92 82นะคะ